โอ้โหพี่น้องจ๋านี่บอกปอครับพี่น้องจ๋าของฟรีนักขนาดครับน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องอันที่ฮักในประชาธิปไตยครับพี่น้องจ๋าอะอย่างจ๋าจ๋า
เครื่องอะ
โอ้โห
ฟักทองแครอท
โอ้โห
หัวหอมไส้กรอก
ออโต้เหมาะขนาดครับพี่น้องจ๋าผมกินแล้วนี่ลำขนาดครับ
ข้าวไข่เจียว
จากที่ไหนฮะจากที่ไหนครับ
หลายสาขากรุงเทพคนกรุงเทพ
นี่
มีบางแคสมุทรปราการหัวลำโพงคลองเตย
โอ้โหโอ้โห โอปาดจ้ะ จัดไป
รามคำแหง
อือหือจัดมา
มาจากไหน
โอ้โห
นนทบุรี
ขอให้ร่ำให้รวยนะครับทุกคนเลยนะครับผมนะ สุดยอดครับขอบคุณครับดูครับพี่น้องจ๋านี่พ่อครัวคุกแทบจะไม่ทันครับพี่น้องจ๋าอร่อยมากครับพี่น้องจ๋าปะโต้ตักแทบจะไม่ทันอีกครับนะ ลำครับพี่น้องลำขนาดขอบอก นี่โดยเฉพาะผมกินเดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวลองกินโชว์สักกำแล้วว่ามันจะเป็นมอกใดเมื่อกี้กินละรอบหนึ่งพี่น้อง นี่ อือสุดยอดลำขนาดหมดเนาะขอบอก นี่ต่อตักไปเรื่อยๆครับพี่น้องจ๋ากินให้เอาให้อิ่มนะแม่เนาะว้าตามนั้นครับอ่ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับขอบคุณครับให้ร่ำให้รวยนะครับผม บุญรักษาทุกท่านนะครับ ตามนั้นครับจากผมวีเจเสือน้อยม่วนครับพี่น้องจ๋าเรามาเตรียมกันเถอะ ของกินนะขนาดกินเอาแล้วนะกินป๊อกกัดอ่ะขอบอกตามท่าน